รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดรสนะ เป็นเดรสยาวผ้ายืดวูลเวฟค่ะพี่ เนื้อผ้าตัวนี้จะมีน้ำหนักนะ เนื้อผ้าทิ้งตัว ผ้าตัวนี้ซักไม่ต้องรีดเลยค่ะพี่ใส่ได้ยาวๆเลย เนื้อผ้าไม่ย้วย ตัวนี้เนื้อผ้านุ่มยืดใส่สบายค่ะพี่ เนื้อผ้าไม่มีซับใน เนื้อผ้าไม่ต้องรีดนะ งานจะเป็นคอปกนะคะพี่แล้วซิปตรงนี้รูดได้จริงนะคะพี่แต่งมุกตุ้งติ้งแบบนี้น่ารักมากๆนะ แขนใหญ่ใส่สบายไม่ต้องกลัวนะคะพี่งานเป็นของสาวอวบนะ ตัวนี้ผ้าสวยมากๆเลย และมีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างนะคะ พี่ใช้งานได้จริงนะ ตัวนี้นะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ พี่เป็นแบบนี้นะคะ พี่พิมพ์ลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะ นี่นะ ส่วนด้านหน้านะคะ พี่ก็เป็นแบบนี้นะ รุ่นนี้นะคะ พี่อกหน้าผ้า 48 นิ้วนะ ความยาวชุดนะคะ พี่อยู่ที่ 49 นิ้วเป็นชุดเดรสยาวนะ และก็แขนยาวนะคะ พี่ 20 นิ้วแบบนี้นะคะ พี่นี่นะ แขนยาว 20 นิ้วนะ แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปใส่สวยนะคะ พี่เป็น feel ใส่สบายๆนะ ตัวนี้งานเป็น free size มีไซส์เดียวค่ะ พี่ตัวนี้พิเศษนะ ให้พี่แค่ 229 เท่านั้น พี่เอาไปแค่ 229 ค่ะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งนะคะ พี่พิมพ์ตามสีที่พูดนะ ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะ สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสนะคะ พี่ไว้ตรงหัวตรงนี้ด้วยเวลาพี่สั่งย้อนหลัง พี่บอกรหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะ พี่ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่จะขอเรียกสีชมพูนะ พี่พื้นเป็นสีชมพูแบบนี้นะและลายเป็นแบบนี้นะ ให้แค่ 229 เท่านั้นค่ะพี่ และอีกหนึ่งสีนะคะ พี่ถ้าพี่รับตัวนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีขาวนะตัวนี้นะคะ พื้นจะเป็นสีขาวและลายเป็นแบบนี้ค่ะ พี่ให้พี่แค่ 229 เท่านั้นนะ ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนค่ะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มรุ่นนี้เป็นชุดเดรสยาว ผ้าดีมากๆใส่คุ้มๆเลยค่ะ พี่เนื้อผ้าดีสุดๆเลยตัวนี้ให้พี่แค่ 229 เท่านั้น ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีขาวนะคะ พี่ตัวนี้พื้นจะเป็นสีขาวนะ งานมี2สีนะคะ แล้วถ้าพี่จะรับตัวนี้นะ พี่พิมพ์ว่าสีชมพูนะคะ ตัวนี้พื้นจะเป็นชมพูและลายเป็นแบบนี้ค่ะ พี่สวยมากๆเลยตัวนี้ให้แค่ 229 เท่านั้นจ้า รุ่นนี้นะคะ พี่เป็นชุดเดรสนะ เป็นเดรสยาวผ้ายืดวูลเวฟค่ะ พี่เนื้อผ้าตัวนี้จะมีน้ำหนักนะ เนื้อผ้าทิ้งตัว ผ้าตัวนี้ซักไม่ต้องรีดเลยค่ะ พี่ใส่ได้ยาวๆเลย เนื้อผ้าไม่ย้วย ตัวนี้เนื้อผ้านุ่มยืดใส่สบายค่ะ พี่เนื้อผ้าไม่มีซับใน เนื้อผ้าไม่ต้องรีดนะ งานจะเป็นคอปกนะคะ พี่แล้วซิปตรงนี้รูดได้จริงนะคะ พี่แต่งมุกตุ้งติ้งแบบนี้น่ารักมากๆนะ แขนใหญ่ใส่สบายไม่ต้องกลัวนะคะ พี่งานเป็นของสาวอวบนะ ตัวนี้ผ้าสวยมากๆเลย และมีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างนะคะ พี่ใช้งานได้จริงนะ ตัวนี้นะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ พี่เป็นแบบนี้นะคะ พี่พิมพ์ลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะ นี่นะ ส่วนด้านหน้านะคะ พี่ก็เป็นแบบนี้นะ รุ่นนี้นะคะ พี่อกหน้าผ้า 48 นิ้วนะ ความยาวชุดนะคะ พี่อยู่ที่ 49 นิ้วเป็นชุดเดรสยาวนะ และก็แขนยาวนะคะ พี่ 20 นิ้วแบบนี้นะคะ พี่ นี่นะ แขนยาว 20 นิ้วนะ แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปใส่สวยนะคะ พี่เป็น feel ใส่สบายๆนะ ตัวนี้งานเป็น free size มีไซส์เดียวค่ะ พี่ตัวนี้พิเศษนะ ให้พี่แค่ 229 เท่านั้น พี่เอาไปแค่ 229 ค่ะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งนะคะ พี่พิมพ์ตามสีที่พูดนะ ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะ สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสนะคะ พี่ไว้ตรงหัวตรงนี้ด้วยเวลาพี่สั่งย้อนหลัง พี่บอกรหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะ พี่ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่จะขอเรียกสีชมพูนะ พี่พื้นเป็นสีชมพูแบบนี้นะและลายเป็นแบบนี้นะ ให้แค่ 229 เท่านั้นค่ะพี่ และอีกหนึ่งสีนะคะ พี่ถ้าพี่รับตัวนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีขาวนะตัวนี้นะคะ พื้นจะเป็นสีขาวและลายเป็นแบบนี้ค่ะ พี่ให้พี่แค่ 229 เท่านั้นนะ ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนค่ะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มรุ่นนี้เป็นชุดเดรสยาว ผ้าดีมากๆใส่คุ้มๆเลยค่ะ พี่เนื้อผ้าดีสุดๆเลยตัวนี้ให้พี่แค่ 229 เท่านั้น ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีขาวนะคะ พี่ตัวนี้พื้นจะเป็นสีขาวนะ งานมี2สีนะคะ แล้วถ้าพี่จะรับตัวนี้นะ พี่พิมพ์ว่าสีชมพูนะคะ ตัวนี้พื้นจะเป็นชมพูและลายเป็นแบบนี้ค่ะ พี่สวยมากๆเลยตัวนี้ให้แค่ 229 เท่านั้นจ้า